สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน 2566 นะครับ ก็เผลอแป๊บเดียวใกล้จะเข้าสู่กลางเดือนแล้วครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปนะครับช่วยคอมเมนต์มานะครับว่า อำเภอที่ท่านอยู่มีฝนตกมากน้อยขนาดไหนนะครับหลายพื้นที่น้ำเริ่มที่จะท่วมแล้วนะครับแล้วก็ รอบนี้อาจจะเป็นโปรโมชั่นฝนรอบสุดท้ายของฤดูกาลนะครับเพราะว่าเริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงปลายฤดูฝนแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับบ่ายถึงค่ำวันอาทิตย์นี้ก็ ล่าสุดนะครับ มรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยเนี่ยมีกำลังค่อนข้างจะแรงนะครับ มรสุมตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะนะครับฝั่งทะเลอันดามันนะครับ แล้วก็ เริ่มที่จะมีกำลังค่อนข้างแรงในส่วนของการ พัดเอาฝนนะครับซึ่งเป็น ลมในหน้าฝนนะครับพัดเอาความชื้นมาตกในประเทศไทยในขณะเดียวกันแถวตอนบนของประเทศไทยก็มีร่องมรสุมพาดผ่านนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของแผนที่อากาศที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้จัดทำโมเดลไว้ก็จะเห็นครับว่า ในช่วงนี้ก็มีร่องมรสุมนะครับพาดผ่านในส่วนของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคเหนือนะครับ มีหย่อมตัว L นะครับตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางประเทศไทยเลยนะครับตัวหย่อมร้อยพันกับอีก4นี่นะครับ เมกะพาสคาลนะครับเฮกซะพาสคาลนะครับเป็นความดัน ความกดอากาศนะครับ ก็ ลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้ช่วงนี้นะครับประเทศไทยมีฝนตกชุกนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คนะครับซึ่งล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ภาพรวมแล้วทั่วประเทศทั้งหมด46 47 46 จังหวัดนะครับที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมเนื่องจากว่าหลายพื้นที่เริ่มที่จะมีน้ำท่วมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดูนะครับในส่วนข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับวันนี้ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชม บริเวณสีขาวก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับแล้วก็หลายพื้นที่เชื่อว่าโดยเฉพาะโซนอีสานตอนใต้นะครับเมื่อคืนนี้อีสานตอนใต้กับตะวันตกนะครับฝนตกหนักหลายพื้นที่น้ำเริ่มท่วมขังแล้วก็เฝ้าระวังนะครับวันนี้ก็ยังมีโอกาสตกนะครับถึงแม้ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาจะทำโมเดลเป็นสีขาวแล้วก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับข้อมูลที่แม่นยำที่สุดก็คือมาจากท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์กันมานิดนึงนะครับว่า อำเภอที่ท่านผู้ชมอาศัยอยู่ตอนนี้ ฝนตกไหมนะครับแล้วก็พื้นที่ไหนมีน้ำท่วมแล้วบ้างนะครับเดี๋ยวมาเช็คข้อมูลกันในส่วนของ ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักและก็หนักมากวันนี้นะครับหนักมากยังคงเป็น2จังหวัดนะครับเมื่อคืนนี้ตกหนักนะครับจันทบุรีและตราดนะครับเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ จันทบุรีและตราดนี่เป็นเมืองผลไม้นะครับค่อนข้างจะฝนตกชุกนะครับ โดย จังหวัดอื่นปีนี้ ได้รับผลกระทบจากเอลนีโญแต่จันทบุรีและตราดนี่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักมากเป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูจากโซนภาคใต้ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่10กันยายนนะครับภาคใต้ประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับระนอง2ชุมพรนะครับ3พังงา4สุราษฎร์ธานี5ภูเก็ต6กระบี่นะครับ6จังหวัดนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักไว้นะครับในวันนี้ ภาคกลางนะครับภาคกลางเมื่อคืนนี้โซนนี้ฝนตกหนักนะภาคกลางเชื่อมต่อกับภาคตะวันออกนะครับ ภาคกลางพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับประกอบไปด้วยนะครับ1กรุงเทพมหานครนะครับ2สมุทรปราการ3นนทบุรี4ปทุมธานีนะครับ4จังหวัดนี้นะครับ4จังหวัด พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับแล้วก็มีกาญจนบุรีนะครับ5กาญจนบุรี6ราชบุรี7เพชรบุรีเพชรบุรีนี่อยู่ระหว่างภาคกลางกับภาคใต้นะครับ8นะครับอุทัยธานีนะครับ9นครสวรรค์นะครับนี่คือในส่วนของภาคกลางทั้งหมด9จังหวัดนะครับจริงๆแล้ว มีโอกาสที่จะเกิดได้หมดนะครับในวันนี้ลักษณะฝนถ้าดูจากเรดาร์ฝนในช่วงเช้านี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้หลายพื้นที่นะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับภาคตะวันออก เชื่อมกับภาคกลางนะครับ สำหรับวันนี้พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักประกอบไปด้วยนะครับ1นครนายกนะครับ2ปราจีนบุรี3สระแก้ว4ระยองนะครับก็ทั้งหมด4จังหวัดนะครับ4จังหวัดนะครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองนะครับ4จังหวัดนี้เฝ้าระวังนะครับ ไปดูในโซนภาคอีสานนะครับภาคอีสานตอนนี้ก็เริ่มเลื่อนขึ้นไปด้านอีสานตอนบนแล้วนะครับเป็นในส่วนของ อีสานตอนบนแล้วก็อีสานด้านตะวันออกด้วยนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับอุบลราชธานีนะครับ2อำนาจเจริญ3ยโสธร4มุกดาหารนะครับ5กาฬสินธุ์6นครพนมนะครับ7สกลนคร8บึงกาฬ9อุดรธานี10หนองคาย11หนองบัวลำพู12เลยนะครับทั้งหมด12จังหวัดนะครับในส่วนอีสานนะครับก็จะเป็นเน้นอีสานตอนบนแล้วก็อีสานตะวันออกนะครับ อีสาน โซนนี้ก็เป็นโซนที่รับฝนต่อเนื่องมาจากประเทศเพื่อนบ้านครับประเทศเพื่อนบ้านก็คือสปป.ลาวนะครับ ก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ภาคเหนือนะครับเว้น2จังหวัดกำแพงเพชรกับเชียงรายจริงๆแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับกำแพงเพชรกับเชียงรายส.เกษตรวันหยุดฟันธงไปว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวไปดูโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำแจ้งเตือนไว้นะครับฝนตกหนักนะครับประกอบไปด้วยนะครับ1แม่ฮ่องสอน2เชียงใหม่3ตากนะครับ4ลำพูน5ลำปาง6พะเยา7น่าน8แพร่นะครับ9สุโขทัยนะครับ 10 อุตรดิตถ์ 11 พิษณุโลก 12 พิจิตร 13 เพชรบูรณ์นะครับ ก็ทั้งหมด 13 จังหวัด ในส่วนของภาคเหนือนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะ ภาพรวมทั้งหมดวันนี้ 45-46 จังหวัดนะครับ เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ ในโซน เหล่านี้นะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ นี่คือข้อมูลจากที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำโมเดลไว้ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็เมื่อไปดูการพยากรณ์อากาศประจำวันวันนี้นะครับ ทั่วประเทศฝนอยู่ที่ 40-70% ของพื้นที่นะครับ โดยเน้นหนักในภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มาไล่กันที่ภาคเหนือนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง 70 ส่วนใน100ส่วนนะครับ ก็คือ 70% ของพื้นที่นะครับ 70% ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดต่อไปนี้นะครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์นะครับ นี่คือในส่วนของภาคเหนือนะครับ 1 แม่ฮ่องสอน 2 เชียงใหม่ 3 ลำพูน 4 ลำปาง 5 พะเยา 6 น่าน 7 แพร่ 8 อุตรดิตถ์ 9 ตาก 10 สุโขทัย 11 พิจิตร 12 พิษณุโลก และ 13 เพชรบูรณ์นะครับ ก็ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ 13 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้เน้นในโซนภาค ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ด้านตะวันออกนะครับ ฝนตกหนักบางแห่งนะฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับ เน้นที่จังหวัด 1 จังหวัดเลยนะครับ 2 จังหวัดหนองคาย 3 บึงกาฬ 4 หนองบัวลำพู 5 อุดรธานี 6 สกลนคร 7 นครพนม 8 กาฬสินธุ์ 9 มุกดาหาร 10 ยโสธร 11 อำนาจเจริญ และ 12 อุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับท่านผู้ชม เน้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีนะครับ 60%ของพื้นที่นะครับ ภาคกลางนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลทั้งหมด 4 จังหวัด ฝนฟ้าคะนอง 40 60%ของพื้นที่นะครับ ก็ มีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ บางแห่งในส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งประกอบไปด้วยกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีและปทุมธานีนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับมีสีแดงด้วยภาคตะวันออกเฝ้าระวังนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 70%ของพื้นที่นะครับ เน้นที่นครนายก ปราจีนบุรีสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ นี่คือในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ภาคใต้นะครับก็แบ่งเป็น2ฝั่ง ภาคใต้ฝั่งอันดามันกับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 60%ของพื้นที่นะครับท่านผู้ชมโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่นะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ 60%ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ 1 เพชรบุรี 2 ชุมพรและ 3 สุราษฎร์ธานีนะครับก็ 3 จังหวัดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ก็เป็นภาพรวมของ ข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำโมเดลไว้นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปในวันนี้นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ การคาดการณ์ฝนตั้งแต่ช่วง เที่ยงวันนี้นะครับ ก็ลักษณะการกระจายตัวของฝนก็มีการกระจายตัวได้ดีนะครับจะเห็นนะครับว่าเนี่ย ก็หลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะโซนกลางตะวันออกแล้วก็อีสานนะครับ อีสานด้านตะวันออกและด้านเหนือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ซึ่งภาพรวมถ้าดูลักษณะการกระจายตัวของฝนนะท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่า วันนี้ทุกจังหวัดมีโอกาสที่จะเกิดฝนหมดนะครับ ซึ่งถ้าดูปริมาณฝนสะสมภายใน 24 ชั่วโมงนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าโซนอีสานเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกได้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็รวมทั้งภาคเหนือนะครับแล้วก็ที่น่าจะหนักสุดก็คือทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็ที่หนักเมื่อคืนนี้นะครับแถวนี้นะครับโซนรอยต่อระหว่าง 3 ภาคนะครับภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนล่างเนี่ย รอยต่อเนี่ยมีฝนตกหนักเยอะเมื่อคืนนี้ส่วนภาคใต้ก็ยังเน้นในส่วนของฝั่งอันดามันนะครับฝั่งที่รับมรสุมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณข้อมูลจากท่านผู้ชมทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาว่าพื้นที่ที่ท่านอยู่มีฝนตกไหมแล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ